กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Thai League score table พบกันในวันนี้ครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีก 1 ครับในสัปดาห์ที่ 16 ก็เช่นเคยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปตารางคะแนนไทยลีกง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกครับทั้งไทยลีก 1 ไทยลีก 2 ครับผม ก่อนไปดูสรุปตารางคะแนนในสัปดาห์ที่ 16 ครับเรามาดูผลการแข่งขันกันก่อนเลยครับ เริ่มด้วยวันเสาร์ที่ 21 ครับ คู่แรกลำปาง FC เปิดบ้านพ่ายเมืองทองยูไนเต็ดไป1-5 คู่ถัดมาทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะหนองบัวพิชญ FC ไป3-1 คู่ถัดมานครราชสีมามาด้า FC เปิดบ้านพ่ายพีทีประจวบ FC ไป1-2 คู่ถัดมาราชบุรี FC เปิดบ้านพ่ายขอนแก่นยูไนเต็ดไป0-2 และวันอาทิตย์ที่ 22 ครับคู่แรกครับการท่าเรือ FC เปิดบ้านเอาชนะ BG ปทุมยูไนเต็ดไป2-1 คู่ถัดมาลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับลำพูนวอริเออร์ไป1-1 คู่ถัดมาครับชลบุรี FC เปิดบ้านเอาชนะโปลิศเทโร FC ไป5-3 และคู่สุดท้ายครับสุโขทัย FC เปิดบ้านพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป0-3 ทำให้สรุปตารางคะแนนไทยลีก 1 ในสัปดาห์ที่ 16 เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับ 1 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง 16 นัดชนะ 13 เสมอ 3 แพ้ 0 ยิง 42 เสีย 13 ผลต่างประตูได้เสียบวก 29 มี 42 คะแนน อันดับที่ 2 ชลบุรี FC แข่ง 16 นัดชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 3 ยิง 31 เสีย 13 ผลต่างประตูได้เสียบวก 18 มี 33 คะแนน อันดับที่ 3 ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่ง 16 นัดชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 3 ยิง 26 เสีย 9 ผลต่างประตูได้เสียบวก 17 มี 31 คะแนน อันดับที่ 4 ราชบุรี FC แข่ง 16 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 3 ยิง 21 เสีย 10 ผลต่างประตูได้เสียบวก 11 มี 29 คะแนน อันดับที่ 5 การท่าเรือ FC แข่ง 16 นัดชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 3 ยิง 26 เสีย 19 ผลต่างประตูได้เสียบวก 7 มี 25 คะแนน อันดับที่ 6 BG ปทุมยูไนเต็ดแข่ง 16 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 6 ยิง 27 เสีย 20 ผลต่างประตูได้เสียบวก 7 มี 24 คะแนน อันดับที่ 7 ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่ง 16 นัดชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 4 ยิง 23 เสีย 20 ผลต่างประตูได้เสียบวก 3 มี 24 คะแนน อันดับที่ 8 โปลิศเทโร FC แข่ง 16 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิง 21 เสีย 24 ผลต่างประตูได้เสียลบ 3 มี 22 คะแนน อันดับที่ 9 เมืองทองยูไนเต็ดแข่ง 16 นัดชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ 5 ยิง 28 เสีย 23 ผลต่างประตูได้เสียบวก 5 มี 19 คะแนน อันดับที่ 10 สุโขทัย FC แข่ง 16 นัดชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 6 ยิง 10 เสีย 23 ผลต่างประตูได้เสียลบ 13 มี 18 คะแนน อันดับที่ 11 นครราชสีมามาด้า FC แข่ง 16 นัดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 8 ยิง 13 เสีย 23 ผลต่างประตูได้เสียลบ 10 มี 16 คะแนน อันดับที่ 12 พีทีประจวบ FC แข่ง 16 นัดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 8 ยิง 20 เสีย 34 ผลต่างประตูได้เสียลบ 14 มี 16 คะแนน อันดับที่ 13 ขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง 16 นัดชนะ 2 เสมอ 8 แพ้ 6 ยิง 9 เสีย 19 ผลต่างประตูได้เสียลบ 10 มี 14 คะแนน อันดับที่ 14 ลำพูนวอริเออร์แข่ง 16 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 8 ยิง 10 เสีย 21 ผลต่างประตูเสียลบ 11 มี 14 คะแนน อันดับที่ 15 หนองบัวพิชยะ FC แข่ง 16 นัดชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 10 ยิง 12 เสีย 23 ผลต่างประตูได้เสียลบ 11 มี 10 คะแนน และอันดับที่ 16 ลำปาง FC แข่ง 16 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 11 ยิง 13 เสีย 38 ผลต่างประตูได้เสียลบ 25 มี 9 คะแนน ก็เริ่มกันแล้วครับผมสำหรับเลกที่ 2 ครับของไทยลีก 1 แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก่อนจากกันไปครับสำหรับผู้รับชมครับที่ยังไม่ได้กดติดตามครับผมก็ร่วมกดติดตามได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกครับทั้งไทยลีก 1 แล้วก็ไทยลีก 2 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับกับสัปดาห์ที่ 16 ของไทยลีก 1ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ